สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี นะคะ กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ของวันที่ 19 กับ 20 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 60 62 63 64 67 69 จับคู่ก็ 4774 4664 4994 9779 นะ 947 694 660 791 471 369 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์8 กับ 3 6 กับ 1 ที่จริงมัน 8 กับ 1 3 กับ 6 นะ แต่เราจะสลับกันให้เนาะ เพื่อนๆจะเอา 1 ก็ได้นะ ก็ 80 81 83 82 83 85 86 87 88 89 นะ 30 31 32 35 36 38 39 ถ้า 6 ก็ลงไว้ให้แล้วเนาะ ถ้า 1 ก็ 10 11 13 15 17 19 นะ 536 613 683 168 680 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ จับคู่ก็ 3113 3663 3883 8668 เนาะ นี่ จับคู่ซื้อด้วยกันนะ ทั้งสองแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ